GPS News.
โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยนายนิกรประเสริฐสม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ จับมือเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น เปิดศึกมวยมาราธอนวีโก้แชมป์หนึบเหนือชั้น และคราวาน CPF โดยจะกระจายการแข่งขันทั่วประเทศ 5 ภูมิภาคเช่นเดิม อาทิ อุดรธานี กาญจนบุรี พิษณุโลก ชลบุรี และหาดใหญ่ เริ่มนัดแรก 29 มีนาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดอุดรธานี ในปีนี้จะมียอดมวยได้แก่ สมรัก ทอเทพสุทิน สอคำสิงห์ แสนชัย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม เจริญทองเกียรติบ้านช่อง และเข้ม จิตสองพี่น้อง ร่วมชิงชัยในสนามสุดท้ายที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันที่ 31 ตุลาคม ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ประจำปีอีกด้วย
A man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
บริษัทสมายจีจำกัด ศูนย์ติดตั้งอุปกรณ์แก๊สรถยนต์ CNG ได้พัฒนาระบบการติดตั้งแก๊ส CNG กับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของ Toyota Vigo Champ และ Toyota Commuter ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน ซึ่งมี ECU อิสระ ที่สามารถผสมผสานประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ได้อย่างดีเยี่ยมและประหยัดพลังงานสูงสุด สามารถควบคุมการฉีดน้ำมันได้มากถึง 5 ครั้ง ต่อการเผาไหม้ 1 ครั้ง ควบคุมการฉีดได้อย่างแม่นยำ ควบคุมการฉีดแก๊สแยกแต่ละสูบได้อิสระ เพื่อทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ราบรื่น มีสมรรถนะการใช้งานที่ดีได้ตลอดเวลา
You know, I hopped into my car.
Yo, yo, yo,
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สานต่อโครงการเดินทางปลอดภัย คาดเข็มขัดนิรภัยทั้งคันเฟส 2 ทำตู้นอนติดแอร์เป็นที่พักชั่วคราว ให้บริการ 24 ชั่วโมง ระหว่าง 10 เมษายนถึง 9 พฤษภาคม เพื่อให้ผู้ขับขี่ที่อ่อนเพลียหยุดพัก และหวังลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุ โดยนิสสันจับมือร่วมกับกองบังคับการตำรวจทางหลวง นอกจากนี้ยังมอบเสื้อสะท้อนแสงอีก 300 ตัว หลังจากมอบไปแล้วเมื่อต้นปี 2,000 ตัว ให้ตำรวจใส่ปฏิบัติงานยามค่ำคืน และยังมีพัดลม3ขา 50 เครื่อง เพื่อใช้ในโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชน โดยยังสนับสนุนน้ำดื่มจำนวน 10,000 ขวด และพัดลม3ขาจำนวน 20 เครื่อง ให้กับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางวิไลวรรณ ทวิศรี รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายสมชาติเจริญวัชรวิทย์ นายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย ร่วมกันจัดงานแถลงข่าว มหกรรมศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทย และไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ 9 ที่จะเกิดขึ้น ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาพร้อมชมการแข่งขันชกมวย ศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลก ระหว่างนักมวยไทยและนักมวยต่างชาติ ชมการสาธิตศิลปหัตถกรรม การสักยันต์ การตีดาบอรัญญิก และการแสดงศิลปะป้องกันตัวแบบไทยบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด โดยคุณประภัสเชยชม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายตลาดและขาย เปิดตัวนิสสันมาร์ชใหม่ และนิสสันเออร์แวน รถตู้อเนกประสงค์ นิสสันมาร์ชใหม่ได้สอดแทรกความมีมิติและความทันสมัยผ่านรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นมากขึ้น นอกจากนี้ยังได้เพิ่มถุงลมนิรภัยคู่หน้าที่ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ในส่วนของนิสสันเออร์แวนใหม่จะใหญ่ขึ้นและกว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลรหัส YD25DDTI ให้แรงม้าสูงสุด 129 แรงม้า สะดวกสบายมากขึ้นด้วยช่องแอร์ที่มากถึง 18.16 ที่นั่ง ผู้สนใจสามารถแวะชมหรือทดลองขับได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ ผู้สนใจสามารถแวะชมหรือทดลองขับได้ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได เวลอสเตอร์ Hyundai.
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริดที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆ ในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง 31 พฤษภาคม 2555
Hyundai.
ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยัน รถดีเซลเพื่อการพาณิชย์ขนาด 1 ตัน ประหยัดคล่องตัว เหมาะกับการบรรทุกในเมือง เปิดได้ 3 ด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง หนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน
สตาร์ทความสปอร์ตเร้าใจกับข้อเสนอมอเตอร์โชว์ ดอกเบี้ยต่ำ 0.33% ดาวน์เริ่มต้น 22,000 บาท ฟรีประกันภัยทุกรุ่น รีบเป็นเจ้าของสายพันธุ์สปอร์ตจากมาสด้าถึง 7 เมษายนนี้